สวัสดีค่ะพี่น้อง หลังจากที่สาวกบอันรีวิวเมื่อวานนี้รีวิวให้เบิ่งเนาะค่ะว่า ฝนบ่ตกดินมันแห้งเนาะค่ะ เมื่อวานนี้ตอนบ่ายสาวกบรีวิวตอนเช้าเนาะค่ะ ตอนบ่ายมาฝนตกแห้งแห้งเลยค่ะพี่น้องจ้ะมีน้ำแล้วมื้อนี้ มีน้ำแล้วค่ะพี่น้อง สาวกบไป หลังจากฝนตกเนาะเริ่มยางมาเบิ่งหม่องเห็ดเผาะเคยออกเนาะค่ะ ฝนสะขี้ดินออกเด้อพี่น้อง บัดตอนฝนบ่ตกสาวกบบ่เห็นเห็ดเผาะเนาะค่ะ บัดนี้ฝนตกแล้วแล้วสาวกบเลยมาเบิ่งเนาะพาพี่น้องเก็บเห็ดเผาะคือเก่าจ้า นี่จ้าพี่น้อง ฝนสะฝนสะดินออกโอ้ย สงสัยจะ แก่แน่แล้วล่ะจ้ะนี่แต่ว่าสาวกบบ่ได้เอามีดมาปาดเนาะค่ะ นะจ้าพี่น้อง ถ้าฝนบ่ตกถือก็บ่เห็นเด้อค่ะ นี่จ้า หน่วยบักใหญ่ฝนเสาะน้ำฝนเทาะดินออกเนาะค่ะ อีกเนาะจ้ะ เห็ดเพาะหนังเลยค่ะ จ้าพี่น้อง แต่ฝนบ่ตกใส่ก็เหลียวบ่เห็นอีหลีเด้อค่ะ เสียงรถอัน รถแก่รถไถ คือดังแห้งแท้ล่ะพี่น้อง นี่จ้ะ ดอกนี้เฒ่าแล้วเนาะค่ะ นี่เป็นเห็ดเพาะฝ้ายเด้อค่ะนี่ หยิบแตกเปาะๆนี่ นี่จ้ะพี่น้อง เหลือตาเด้อค่ะนี่เหลือตา ห้อยเพิ่นขึ้น มาก่อนละจ้ะสาวก็เป็นคนย่างอยู่แล้วนี่อยู่ เบิ่งห้อยเคียแหลกเอหลีพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง มีสองไข่ ไข่บักใหญ่เลยจ้ะ อีกจ้ะ ฝนบ่ตกใส่ก็บ่เห็นนะคะ สาวกบเที่ยวมาเบิ่งอยู่แต่ก็บ่เห็น พี่น้องคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเด้อจ้ะ ในหยุมเดียว เห็ดเผาะสาวกบบ่ได้หลายเด้อค่ะพี่น้อง ก็จังใดก็อย่าลืมขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้สาวกบพาลุยแหลกนำเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เข้ามาติดตามที่เข้ามารับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนสวัสดีค่ะ อีกบ่โดนสาวกบก็สิคงสิมีคลิปเก็บเห็ดป่ามาสู่พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ ว่าฝนเริ่มตกแล้วเนาะมื้อนี้ก็ครึ้มอยู่เด้อค่ะ ครึ้มอยู่แต่ว่าฝนยังบ่ตกเนาะจ้ะ